ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครัวกระเพราออกหาวัตถุดิบนอกสถานที่ ก็มากับทีมงานสองสามคนครับ วันนี้ยังไม่รู้เลยว่า
ลูกเอาไปรับนู้นลูก
จะได้ วัตถุดิบอะไร ก็ต้องลองไปหากันดูนะครับ โอ้ยทางลำบากมาก โอ้ย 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 ตอนนี้ก็มีเรือมารอรับพวกเรา โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็เขากำลังสร้างหมู่บ้านอยู่ ทางไป ปากอ่าวทะเลบ้านดอน สุราษฎร์ธานี ร้อนครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงกว่าๆ น้ำ ตอนนี้น้ำแห้ง
มาเดินลงไปเลย
ครับ เพื่อนๆดูนะครับ
เอารองเท้าทอดอยู่ในเรือนี่
ทางลง ลงก็ลำบาก
เรารับที่ชันนิดเนี่ยเจ้า
ทอดรองเท้าตาท่านไม่ใช่รองเท้าใครเล่า
<laughs>
นี่คือเอาเลยเดี๋ยวล้างเลยลูก เออ
ดูครับ ลำบากไหม
นี่น่ะ ถ้าทอดของเราที่คุณเรือที่มันเพ้อไหม
เห็นไหมเห็นไหมเหตุผลคือการไม่ถอดรองเท้าก็คือเหตุผลนี้
นี่ถึงวันนี้มันไม่เพ้อใช่ไหมเจ้า เอา มามา
เอาเต้นเดินมานี่เต้นเดินมานี่เลย
ไม่ไม่ไม่กุ้งลูก
อย่าเอาไว้ว่าเรือเลย
กุ้งลูกกุ้งลูก กุ้งได้ไหม
นั่นแหละเดี๋ยวพี่หลวงกุ้งมาเองแหละเต้นมานี่นะ เอารองเท้ามากันเอามาใส่นี่
ไว้มึงนี่วะ
อ่า
ไม่เอาเลยเลยขึ้นเรือเลยหรอ
อย่าเอาไปตั้งหัวเรือเลยไต
เอา
เอาไป เราไปทางไหนอ่ะ
โอ้ย
ไปเพื่อกันไม่ติดหัวอ๋อให้
เดี๋ยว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 ใจเย็น อึ๊บ
เอานู่นใส่มือแล้วเอา
ไม่พึ่งไม่พึ่ง ไม่ต้องกลัวเคิก
โอ้หมายไปก็ยัก
ไม่พึ่งไม่พึ่ง
ไม่ต้องออกเลยนะ
หมายมือเลย
ตั้งใจหมัก
นู่นหมายไป
ตั้งใจหมักเลิกเลย
โอ้นี่กลัวด้วยพร้อมนี่นะ
อุปกรณ์เอาแบบพร้อมวันนี้ เอาละครับ กำลังมุ่งหน้าไป
ไปร่วมกันตั้งหน้าไปนู่น
ปากอ่าวดูวิวครับกำลังสร้างหมู่บ้านอยู่
ทะเลบ้านดอน
โอ้สวยงามมากหมู่บ้าน
พวกหลักน้ำพวกหลักน้ำก็ ไว้ตั้งไว้หัวเรือนะไว้จะล่วงตั้งหัวเรือ
นี่ครับ ทีมงาน เอาละครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปปากอ่าว ทะเลบ้านดอน เดี๋ยวไปเจอที่ปากอ่าวเลยนะครับ
ที่สองมันเลยนะ
ตั้งเลยนะคุณแม่
เออสองกลางนี่เดี๋ยวก็
นี่ดูครับความสวยงามของ คลองสุราษฎร์ธานีคลองในบางสุราษฎร์เขาเรียกคลองในบางคลองปากน้ำทางเชื่อมระหว่างเส้นปากน้ำหลัก กับ ตอนตอนนี้ที่เรากำลังขี่เรือไปเนี่ยคือคือเส้นซอยนะครับ เป็นคลองเล็กๆจะออกไปลำน้ำใหญ่ นี่นะครับ สวยงามมากยังธรรมชาติมากเลยครับ
เฮ้ยโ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 ย เอาไว้เอาไว้รอน้ำ
นี่นะครับชาวชาวประมงพื้นบ้านเขาก็ยกยอกันเขาเรียกยอยอครับ หาปลา นี่ครับ ตอนนี้น้ำแห้งก็ยกไม่ได้
ย่อย่อ เร่งรูลูกดีได้แน่ล่ะ
นี่ครับเขากำลังขุดลอกคู ขุดลอกคลองครับไม่ใช่ขุดลอกคูขุดลอกคลอง ดูครับดูครับแมคโครดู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  โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับแมคโครอยู่ในน้ำได้ ดูนะ แมคโครวิ่งในน้ำ นี่ครับเลี้ยงปลา
กระชังเต็มแม็กเลย
สองข้างทางนะครับ ยังต้องขี่เรือไปสักพักครับประมาณอีก
นี่ตรงนี้เขาเรียกได้แล้วนี่ดาว
ยี่สิบนาทีกว่าจะถึงที่หมายของเรากว่าจะถึงปากอ่าวทะเลบ้านดอน
เขาเรียกได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราพบกันถึงปากอ่าวนะครับโอ้ตอนนี้อากาศร้อนมาก
ลองบางอินแล้วนะ
ร้อนร้อนร้อนมากจริงๆ
ฝ่ายนูยุด
นี่ครับเขาเลี้ยงปลากระชัง ยังธรรมชาติมากครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรวันนี้ ลองหาดูก่อน
เราค่อยมาดูกันนะครับ
ไปลุยกันเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้หอยหรือว่าได้ปูได้ปลา ลุ้นกันดู ดูครับ พรานเดอครับ กำลัง หาไออุปกรณ์ล้วงปูอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นพรานเดอกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ หาอะไรให้เราไปทำกับข้าวเย็นนี้ เห็นบอกว่ามั่นใจต้องได้อย่างแน่นอน ฝากความหวังไว้กับเขาครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยครับ
แต่ที่แน่ๆต้องมัดเชือกไว้ก่อนครับ
มัดเรือไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรือหาย
เรือหายแล้วชิบหายเลยแล้ว
โอ้ครับ
นั่นเลย
เราก็ต้องเดินเรียบริมตลิ่งไป
ลายพรานเอาเหียไปเปล่าอ่ะ อันดับแรกครับหอยลายครับนี่แหละได้เรื่องบอลเรือ
โอ้ยครับเจอหอยแล้วครับ
เจอแล้วครับหอยกันครับ
เจอครับหอยกันนะครับหนึ่งตัวครับ
เอาไป เอาไปล้างน้ำแล้วก็ชุบดูครับ
อืม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ว่าตัวหอย
เจอแล้ว ล้างน้ำก่อน เขาเรียกว่าหอยกันครับ
หาไม่เป็นเลย
ดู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 ตัวเริ่มเลย นี่นี่เป็นไง
หาเป็นเจอแล้ว
ใช้แกงส้มใช้ย่างอร่อยมากครับ เนื้อไม่เหนียว ตัวกำลังน่ากินอยู่เลยครับ
เอาครับนี่ขนาดเดินไม่ถึงไหนนะครับพี่นี่ครับผม
เจออีกแล้วครับโอ้ย พานดือกำลังทำงานเลยครับ ตอนนี้ครับ น่าจะเป็นดูแล้วน่าจะเป็นเมนูหอยกันแน่เลยวันนี้
ขุดหลายตัวแล้วครับผม
ตอนนี้ผ่านดื้อเลยฟันห้อยกันไปสามสี่ตัวเลย <laughs> ฝั่งโน้นเป็นไงครับ ยังไม่เจอสักตัวครับ
เดี๋ยวก็เจอครับที่ผมตั้งไว้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเวลาเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลงละจะลุยละโอ้โห วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ หาเราหา หามานานมาก เนี่ย ไอ เจอตัวง แต่ตัวไม่เยอะมาก นี่ครับ หอยธรรมชาติมันอยู่ เห็นไหม นี่ นี่คือหอยกัน หอยกันนะครับ นี่ ดู นี่มันอยู่อย่างนี้ ตัวไม่ใหญ่มาก โอเค เก็บสะสมไปก่อน โอ้ จะได้สักกี่ตัววะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมหาเรื่อยก่อนครับเดี๋ยวจะเจออะไรใหม่ๆดีๆเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดู เอาละครับ ตอนนี้ได้หอยมานิดเดียว ได้เมนูตอนเย็น เป็นหอยกันนะครับ ก็ กว่าจะได้แค่นี้ เกือบตายครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม
When there's
ถูกปล่อยเกาะ
no more hope is left to me,
ต้องนั่งรอเรือครับตอนนี้นั่งรอเรืออยู่
I can see what comes my way,
บนต้น เขาเรียกว่าต้น ต้นลำพูครับ
and I'm Always lost.
นี่
There's nowhere else to go.
นี่ครับ ตอนนี้รอ เรืออยู่ครับ
All I do is fall.
ไม่มีเรือกลับ
Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
วันนี้ครับปูครับ หอยครับ
Surrender to you.
เมนูวันนี้ครับ
Take me in your arms and hold.
โอเค
With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your